มีสิทธิ์ด้วย
ไม่ใช่แค่ความผิดในเอกสารเท่านั้น
ครับ
แต่ผลของการกระทำอะค่ะที่มีต่อประเทศชาติ
นั่นคือคำถามที่เขากำลังถามคุณวศินทร์ธีระเวชยานซึ่งเคยเป็นประธาน เจ บี ซี ในคราวนั้นว่า
ค่ะ
คุณได้กระทำการไปโดยอำนาจอะไร
ค่ะ
แล้วเอกสารที่ออกมาเหล่านั้นเนี่ยคุณใช้ได้อำนาจกฎหมายฉบับไหนในการดำเนินการเขาก็จะอ้างว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม พอถึง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ก็บอกว่าไม่ใช่ขั้นตอนการสำรวจอ้าว แต่ทำไม ความเข้าใจที่ไปลงนามร่วมกันมันเป็นการสำรวจแล้วก็จะทำหลักเกณฑ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงที่สำคัญ
ไม่ใช่หลักเขตเก่านี่หลักเขตใหม่เพิ่มเติมด้วยนะ
อีกประเด็น ครับ เป็นข้อเท็จจริงที่สำคัญอีกประการหนึ่ง
ค่ะ อันนี้
จึงเป็นความวิตกกังวลของผู้ที่เกี่ยวข้องว่า ศาลจะตัดสินอย่างไรถ้าแพ้ก็จะคิดว่าแพ้ถ้าฉันใช่ไหมครับ
เพราะอะไรเพราะในนี้กัมพูชาบอกเลยเพราะฉะนั้น เอ็ม โอ ยู สี่สาม กัมพูชาถึงมัด เอ็ม โอ ยู สี่สาม เลยไงครับ
ครับ
อภิสิทธิ์ถึงไม่ถอนเพราะกัมพูชามัดแล้วว่า
ครับ
เอ็ม โอ ยู สี่สาม จึงอ้างถึงเครื่องมือในทางกฎหมายเช่นเดียวกับที่ศาลโลกได้ใช้ในการพิพากษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า
ตกลง เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คุณเซนกัมพูชาโดยฮุนเซนเนี่ยอ้างเพื่อจะไปฟ้องศาลโลกเพื่อเอาดินแดน
ครับ ครับ
แต่ไอ้เจ้านายกรัฐมนตรีประเทศไทยบางคนอ้างว่าถ้ามี เอ็ม โอ ยู สามจะได้เจรจาได้คุณคุณว่าน้ำหนักต่างกันไหม
อืม ต่างกันเลยครับโดยสิ้นเชิง
เอานะ
ครับ
อาจารย์หม่อมจะมีอะไรอีกผมจะได้ตบเรื่อง
ครับ
ค่ะ
นี้ให้มันจบ
ครับ
คือ เอ่อก็ไม่มีอะไรค่ะนอกจากว่ามันเป็นหลักฐานที่จะมาหลายคนอาจจะไม่เชื่อว่านี่เล่มนี้อาจารย์หม่อมเขียนเอง
ครับ
นะก็เขียนอย่างนี้ก็ได้ทั้งทั้งที่เราก็อ้างอ้างว่าอันนี้มาจากคำฟ้องแต่ในเล่มนี้มีคำฟ้องเต็มๆเลยค่ะที่เอาไปลง
ครับ ครับ
เล่มไหนเราโชว์หน้าปกหน่อยนะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนสามารถไปซื้อได้ใช่ไหมครับ
ซื้อได้ค่ะ
แล้วก็เอาไปอ่านเป็นข้อเท็จจริงได้และและผมว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยที่จะได้เอาเอกสารเหล่านี้ท่านวินิจฉัยตัดสินด้วยตัวท่านเอง
ค่ะ แต่
เอาตอนนี้
ครับ
มาถึงมุมที่ผมจะตบ
ครับ ครับ
ผมได้อ่านคำฟ้องของกัมพูชาแล้ว
ครับ
ถ้าเป็นดุลพินิจผมเนี่ย
ครับ
ผมไม่ผมไม่เสี่ยงไปต่อสู้คดีบ้าๆบอๆอย่างนี้หรอก
ครับ
เพราะผมไม่ได้อยู่ในอำนาจศาลโลก
ครับ
วันนี้ผมอ่านสื่อมวลชนโดยเฉพาะไทยรัฐเนี่ยผมก็เข้าถึงคอลัมนิสต์หลายคอลัมนิสต์ ดังๆห่วงว่าเราอยู่ในช่วงของความเสี่ยงและผลจะเป็นยังไงนี่ก็คล้ายหวั่นวิตกไปเนี่ย ทำไมจะต้องไปหวั่นวิตกตรงนู้นทั้งๆที่เรื่องไม่ต้องมาสุ่มเสี่ยงอะไรเลย ถอนตัวออกจากศาลโลก
ครับ
ศาลโลกก็ไม่มีสิทธิ์ วันนี้ต้องไปลุ้นว่าเมษาจะไม่ให้ปากคำยังไงไปลุ้นทำไมในเมื่อตัวเองไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรเลยเนี่ยแล้วคุณคิดว่ารัฐบาลสองรัฐบาลรัฐบาลหนึ่งเอาเรื่องเข้าไปอยู่ในศาลโลกใหม่รัฐบาลอีกรัฐบาลหนึ่งซึ่งไอ้พรรคนี้ถ้าลองว่าซ้ายไอ้พรรคนี้ก็จะว่าขวาไอ้พรรคนี้ว่าถูกไอ้พรรคนี้จะว่าผิดแล้วกรณีไทยกัมพูชามันว่าเหมือนกัน
สนับสนุน แต่เนี่ย
ทั้งทั้งที่เราก็เสนอแล้วว่ามุมที่ไอ้พรรคนี้ว่าผิดเนี่ยมุมจริงคืออะไรทำไมไอ้พรรคปัจจุบันซึ่งของรัฐบาลอยู่ไม่มามุมประชาชน แล้ววันนี้ก็ล่อเถิดหมดเลยไอ้พรรคหนึ่งก็บอกว่ามึงเนี่ยมารับช่วงต่อแล้วทำไม่เป็น อีกพรรคหนึ่งก็ว่ากูไม่ได้ทำอะไรเลยที่มึงทำไว้เนี่ยกูปล่อยตลอดไม่เปลี่ยนแม้แต่คน
ครับ
แต่ดินแดนเสียไงประชาชนจะยอมได้ไง
นั่นหมายถึงประเด็นที่ผมเคยฟังท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ว่า แม้จะมีความรับผิดชอบเอาคนที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการลงโทษก็ไม่สามารถชดเชยความเสียหายของบูรพาแห่งดินแดนได้
คุณจะเอาติดคุกประหารชีวิตยังไงก็ดินแดนเสียแล้วอ่ะ
ครับ
ประชาชนชอบบอกว่าเสียช่างมันใครรับผิดชอบไม่ใช่นะวันนี้ต้องทำให้ดินแดนเสียสิ
ครับ ครับ
นี่คือมุมผมใช่ไหม
เพราะฉะนั้นแสดงว่า
ตอนนี้ไอ้ดินแดนไม่ต้องเสียก็ทำยังไงอาจารย์ก็ต้องไล่รัฐบาลออกไปเอารัฐบาลใหม่มาแล้วก่อนเมษาด้วยต้องก่อนเมษาแล้วไม่ต้องไปให้ปากคำมัน
เปลี่ยนนโยบายแห่งรัฐ เปลี่ยนนโยบายแห่งรัฐ
บอกศาลโลกเลยพอเป็นรัฐบาลก็หนังสือถึงศาลโลก มึงมึงไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับกูเพราะกูไม่ได้เป็นภาคีสมาชิกมึงก็จบ
ครับ ครับ
ไม่ต้องไปสุ่มเสี่ยงอะไรเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีการวิตกกังวลเวลานี้ก็คือติดกับดักนักการเมืองที่เขาวาง
เอ้า แล้วไปติดกับดักทำไมอ่ะ
ครับโดย คือคือเป็นห่วงว่า
ไม่ไม่มันจะต้องไปติดกับดักทำไมวันนี้ก็ประชาชนนะเจ้าของนโยบายก็บอกว่าอย่างนั้นไล่รัฐบาลออกไปรัฐบาลใหม่มารัฐบาลใหม่มาภารกิจแรกแจ้งศาลโลกเลยปฏิเสธมาศาลโลกไม่เกี่ยวไม่ยุ่ง
ปฏิเสธเลย ครับ
ก็จบ
ครับ
เมต้องไปสุ่มเสี่ยงเมษาต้องไปให้ปากคำไปให้ทำไม
ครับก็เราไม่ได้ไม่ได้อยู่ในเขตอำนาจศาลโลกอยู่แล้ว
อ่าที่พูดพูดเป็นอย่างนี้พูดพูดได้ขนาดนี้เป็นนายกได้ไหม เรื่องดินแดนเนี่ย
<laughs> ครับ
ก็จบง่ายๆอย่างเงี้ย
นั่นสิ่งที่มีความเป็นห่วงโดยสื่อมวลชนที่หลายท่านที่ เข้าใจว่าเข้าใจเรื่องคดีปราสาทพระวิหารแต่ในความเป็นจริง ยังเข้าใจไม่หมดอยากให้อ่านเอกสารเหล่านี้แล้วก็วิเคราะห์ ว่าอำนาจที่แท้จริงที่เป็นอยู่นั่นหมายถึงประชาชนจะต้องมีคณะอำนาจรัฐที่ไปปฏิเสธ ศาลโลกคัดค้านแล้วก็ดึงเรื่องออกมาโดยที่
แต่วันนี้โดยเจตจำนงของประชาชนไปถึงแล้วสี่แสนหก
ครับ ครับ
ถ้าได้ล้านผมก็จะเอาไอ้ส่วนนี้เพิ่มส่งอีก
ครับ
ยังไม่รู้จะต้องบินไปศาลโลกก่อนเมษาหรือเปล่านะเนี่ย
ครับ นั่นหมายถึงสิ่งที่ครับ
ใช่ไหม ถูกไหมล่ะแต่ถ้าเราเราไปเที่ยวนี้จะหวังว่าไอ้ทูตประจำกรุงเฮกประเทศไทยจะมาช่วยประชาชน
ครับ
พอออกช่องเก้าวันที่ยี่สิบเจ็ดก็รู้แล้วจุดยืนเขาอยู่ตรงไหน
ครับ
อยู่จุดที่อุ้มรัฐบาลช่วยรัฐบาลแล้วผลก็คือดินแดนเสียไง
เสียดินแดนครับ งั้นถ้าโดยข้อเท็จจริง
นี่นี่ก็มี
ครับ
มี มีสุภาพสตรี สูงอายุ จากชุมพรจองจองที่นั่งเลยนะ
จะไปกรุงเฮก
อ๋อจะไปเลย
ถ้าอาจารย์จะไปกรุงเทพเดี๋ยวขอจองนะกลัวโควต้าเต็ม
ค่ะ ที่ สงสัยอาจารย์จะต้องไปสองที่แล้วค่ะ
<laughs> ท่าทาง
เพราะเพราะว่าอันนี้ขอเรียนเลยนะคะ
ครับ
เอ่อเรามาถามศาลโลกโดยที่เอ่อบางทีเราก็ลืมเรื่องเอ่อ
ครับ
มรดกโลกไป
ครับยูเนสโกด้วย
เออมรดกโลกเดือนมิถุนาเดือนมิถุนา
ครับ
ค่ะ
อีก
ที่ฝรั่งเศสครับอืม
ค่ะเพราะว่าเนี่ยค่ะในเอกสารอันนี้มันก็มีเอ่อตัวที่บอกเอาไว้ว่า
เขาเขาเล่นหลายวิธีมากอืมครับ
ค่ะ นะคะคืออย่างน้อยที่สุดเนี่ย ไอ้ศาลโลกเนี่ยเขาก็จะให้เสียแบบนี้นะคะ
แล้วยูเนสโก
แต่ว่ามันมันมีอีกทางนึงคุณก็ต้องเสียนะคะ
ครับ
คุณเสียพื้นที่โดยรอบก่อน
ถ้าไม่เสียโดยศาลโลกก็จะเสียโดยยูเนสโกอ่าครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผมผมจะเปลี่ยนมาเป็นสำนวนง่ายๆเกมมันเนี่ยน้ำเน่าเลยนะ
นะ
ให้ดินแดนเสียไปเป็นของกัมพูชา
ครับ
แล้วก็คนจะตัดสินว่าพื้นที่นี้จะจัดสรรผลประโยชน์อย่างไรคือฮุนเซน
ครับ
พื้นที่อันแรกเลยก็คือ สามพัน ไร่
ครับ
สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรคือ สามพัน ไร่
ครับ
มันแบ่งหมดแล้วส่วนไหนเป็นนักการเมืองไทยจะเปิดบ่อนอะไรมันแบ่งแปลงแล้ว
แบ่งเป็นแปดเขตอ่าแบ่งเป็นแปดเขต
มันแบ่งแปลงแล้วนี่บนบกแค่
ครับ
สามพัน ไร่มันแบ่งแปลงแล้วและไอ้ หนึ่งจุดแปด ล้านไร่ตลอดชายแดนเนี่ยจุดไหนจะเปิดบ่อนได้ก็ไอ้นักการเมืองไทยเลยไปเป็นเจ้าของบ่อน นะ
ที่มันจะทำคาสิโนนี่แหละครับ
อ้าวพอไปย้ายหลักเจ็ดสิบสามเข้ามาอีก สามสี่ กิโลก็แบ่งทะเล
ครับ
ไอ้ทะเลนี่ก็เป็นของกัมพูชาไอ้ฮุนเซนก็จัดสรรผลประโยชน์แหล่งพลังงานใต้นั้นนักการเมืองไทยก็ไปถือหุ้นลมจ่ายเป็นค่าสินบาทค่าสินบนไง
ครับ น้ำเน่าเลย
เน่าไหมล่ะ
สุดครับ ซึ่งเรื่องนี้มันมันเกิดแล้วและแม้แต่รีบสะบัดก้นไปเซ็นเอกสารที่กัมพูชาเหมือนที่พี่น้องประชาชน ว่า แค่รัฐมนตรีต่างประเทศกระดิกนิ้วเข้าไปแล้วครับ
ตอนนี้เอาละไอ้ผลประโยชน์เต็มเต็มเนี่ยฝ่ายไหนจะได้แบ่งมาก
ครับ
ก็คือไอ้พรรคครองอำนาจอยู่ เพราะว่ามันขนาดจะเอาหลานสาวไปแต่งงานด้วยอ่ะ
ครับ พรรคที่พรรคที่ไปกิน
ถูกไหม ส่วน ไอ้พรรคเก่าแก่เนี่ยได้เศษ
ครับ
ฉะนั้นตอนผู้ใหญ่ของไอ้พรรคเก่าแก่จะไปเจรจาฮุนเซนไอ้ฮุนเซนมันถึงไม่เจรจาด้วยแต่ก็ยังรักษาน้ำใจเอาเมียมาแกงป่านกให้กิน
กินสับนกแกงสับนก
แล้วพอหลุดจากอำนาจฮุนเซนก็เปิดเผยวันที่ คุณน่ะมาเจอผมห่อแผนที่มาเลยผมไม่คุยกับคุณไง
ไปกินแกงสับนกที่บ้านอุตส่าห์ให้เมียทำ
นี่พี่พี่น้องต้องเข้าถึงประเด็นนี้ไงเพราะทำไมผมถึงต้องอาจารย์หม่อมต้องให้พ่อน้องพี่พ่อแม่น้องถึงเข้าถึงประเด็นนี้ พี่น้องจะได้ตัดสินได้เพราะพี่น้องเป็นเจ้าของอธิปไตยที่มีสิทธิปฏิเสธได้ไง
ครับ
และรัฐบาลอ้างไม่ได้เพราะวันนี้รัฐบาลกำลังเดินกันครั้งใหญ่ประกาศมาแล้วจะใช้สื่อทุกแขนงใช้อะไรเพื่อโฆษณาชวนเชื่อพี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนเงียบ ไม่มีใครไปปฏิเสธแล้วรัฐบาลจะได้ทำการแทนประชาชนว่าโอเคพิพากษาแพ้เมื่อไหร่จะปฏิบัติตามคำพิพากษา ซึ่ง เราก็มาอ้างพี่น้องประชาชนว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาเดี๋ยวจะถูกแทรกแซงภายใน
จะถูกแซงชั่น ครับ
โอ้แทรกแซงภายในผมก็อ่านแล้วมีเงื่อนไขสี่ประการเข้ามาไม่ได้หรอก แล้วอ้างมาตราให้ด้วย นะครับ
ไม่ใช่มนุษย์ยุคหินที่จะมาพูดอะไรก็ได้ครับ
ผม ผมเอางี้ดีกว่าผมไม่ท้าเฉพาะรัฐมนตรีเอากรมสินสีสัญญาปลัดประเลิศเอาอะไรมาสู้กัน
เปิดเวทีสาธารณะได้เลย
เอาไหม
ครับ
เอาไหมล่ะ
ครับ
เออ
ให้พี่น้องสื่อมวลชนเป็นพยานได้ด้วย
เออ
จัดที่เวทีไหนก็ได้
เอาไหมล่ะ
แล้วแต่ละคนก็หอบเอกสารที่คิดว่าเป็นประโยชน์มาคุยพร้อมๆกันเลย
ไม่ใช่ว่าพอเราไปกรุงเฮกเสียคนละเจ็ดหมื่น อาจารย์พออาจารย์หม่อมเอาเรื่องส่งมือได้เรียบร้อยไม่รู้รู้จากใครโทรมาเข้ามือถือทันทีเลย
อืม
ขอเชิญคณะไทยมาเจอกันสถานทูตหน่อยแล้วเราก็ไป
ครับไปเพื่อเป็นการให้เกียรติ
อ่าพอไปแล้วก็คือเราก็เล่าหมดเลยมุมของเราต่างๆนานาโอ้โหจดใหญ่เลยวันนี้ที่คุณจดมาทั้งหมดไม่ได้แก้อะไรเลย
เพราะฉะนั้นการเสียดินแดนคราวนี้มันเป็นการกระทำของกลไกรัฐในไทยนักการเมืองไทยนักการเมืองกัมพูชาประเทศมหาอำนาจที่ออกแบบร่วมกัน
เราถึงใช้คำว่าสมคบกันกับรัฐบาลต่างชาติเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน
ครับ ครับ ครับ
รัฐบาลต่างชาตินี่ก็คือรัฐบาลภายใต้การนำของนายฮุนเซน
ครับ
พูดภาษาง่ายสมคบกันขายชาติขายแผ่นดินทั้งทั้งที่เป็นแผ่นดินของราชอาณาจักรไทยมันกล้าคิดยังไงไปยกให้ฮุนเซนยกแผ่นดินไม่พอยังจะเอาหลานสาวไปจิ้มกล้องอีก
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องสื่อมวลชน เป็นห่วงแล้วก็เขียนข่าวเขียนคอลัมน์บอกพี่น้องประชาชน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
อาจารย์หม่อมจะมีอะไรเดี๋ยวผมแย่งอาจารย์หม่อมพูดบทต้องขออภัยเสียมารยาทเนี่ยอาจารย์
ต้อง
ครับ
หม่อมเชิญนะ
ขออภัยครับพอดีเมื่อกี้กำลังจะ เอ่อ
คือคือแม้สุขภาพคือคือดูแล้วมันมีความจำเป็นต้องรีบมาพูด
ไอพอดีครับ ดีดีนะ
ผมอยากจะพูด
ครับ
ถึงช่องสาม ช่องสามวันนี้เนี่ย เป็นที่โอ้โหคุยกันเยอะ ในหนังไทยใช่ไหม
เหนือเมฆ
เหนือเมฆแต่ผมกำลังจะพูดถึงหนังเกาหลี
ละครครับเหนือเมฆสอง ครับ
ซึ่ง ฉายวันเสาร์ที่ผ่านมากับวันอาทิตย์เมื่อคืนนี้ก็ได้ดู อะไรอะไรแจแจอะไรเนี่ย มันเป็นยุคสมัยของเกาหลีกำลังถูกญี่ปุ่นยึดครอง
จำชื่อยังไม่ได้ครับ
เป็นประเทศสลาหรือเป็นอาณานิคม
ครับ
ช่วงที่ไปยึดครองนี่เกาหลีปกครองด้วย พระราชาหรือสมบูรณาญาสิทธิราช
ครับ
ญี่ปุ่นยึดครองเกาหลีได้นี่เพราะญี่ปุ่นตอนนั้นแสนยานุภาพมากกว่าเกาหลีเยอะ
คือปืนไฟครับมีปืนไฟ
แล้วพี่น้องประชาชนเกาหลีก็ลุกคือแล้วก็ถูกย่ำยีด้วยชาวญี่ปุ่นผ่านกองทัพผ่านอะไรไล่ข่มขืนไล่อะไรๆแล้วคนคนเกาหลีก็รวมพลังกันต่อสู้
ครับ
แต่ที่เกาหลีต้องถูกญี่ปุ่นยึดครองถ้าจำไม่ผิดน่าจะร่วมแปดสิบปีจนญี่ปุ่นถูกระเบิด ปรมาณูก็เป็นประเทศเอกราชอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่ของเรานี่แสนยานุภาพเรากับกัมพูชา มันไม่เหมือนเกาหลีกับญี่ปุ่นนะ เราแสนยานุภาพมากกว่ากัมพูชาแต่วันนี้กำลังจะต้องเอาดินแดนยกให้กัมพูชา
ใช้สมองส่วนไหน
แล้วแล้วเออ
ใช่ไหมครับ
แล้วเราเราวันนี้เราก็คนไทยลูกหลานเราก็นิยมเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยถ้าถึงประวัติศาสตร์นี้ เราจะเอาหน้าไปสู้เกาหลีญี่ปุ่นได้ยังไงอะ
ครับ
แสนยานุภาพคุณก็มากกว่าเขาคุณก็ต้องส่งหลานไปให้เขาแต่งงานแล้วก็แบ่งดินแดนให้เนี่ยใช่เหรอ เนี่ยผมอยากจะจบอย่างเงี้ยคืนนี้
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ฟังจนถึงเวลานี้ว่าสิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศรัฐบาลไทยกำลังดำเนินการอยู่ทุกวันนี้ เข้าข่ายการทำให้ประเทศชาติเสียดินแดน และในข้อเท็จจริง
ไม่ใช่เข้าข่าย มัน
ครับ
มันไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะ
ครับ
ผมถ้าลองเรียกว่าเป็นหน่วยงาน ที่ทำให้แผ่นดินต้อง ยกให้กัมพูชาเพราะว่าตอนกรณีปีศูนย์ห้าจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์รัฐบาลตอนนั้นก็ไอ้ข้าราชการกระทรวงการประเทศเนี่ยมันเป็นสปายเอาแนวทางต่อสู้คดีไปบอกกัมพูชาแล้วให้เขาแก้ในศาลโลกอ่ะ
ครับ ครับ ซึ่งมีการสั่งลงครับ
ครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นข้าราชการบางคนแล้วมันเป็นทั้งหน่วยงานทั้งกระทรวงอ่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นการไปฟ้องวันที่สิบสี่ จึงมีความจำเป็นไม่ฟ้องก็ไม่ได้ ทั้งที่คนไทยเองแนวร่วมคนไทยรักรักชาติรักษาแผ่นดินถ้ามีคนถามว่าไม่ฟ้องได้ไหมเนี่ยท่านจะตอบยังไง
คนที่ถามว่าไม่ฟ้องได้ไหมเนี่ยคุณอยู่จุดไหน
ครับ
คุณเป็นคนไทยหรือเป็นเขมร
และถ้าฟ้องไปในเวลานี้ ต้องการให้รัฐบาล
เพราะว่าในเมื่ออำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติไม่ได้ลุกขึ้นมาปกป้องตรงนี้เลยในฐานะกลไกที่ใช้อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน
ครับ
ก็ต้องไปพึ่งอำนาจตุลาการไง
ครับ
แล้วดูว่าอำนาจตุลาการจะดุลถ่วงได้ไหมไง ถ้าถ้าเราเอาความจริงตรงนี้ปรากฏไม่ได้เราจะตั้งหลักประเทศไทยได้ไง
ครับ อันนี้คือนัยยะสำคัญที่อยู่ในความจริงที่พี่น้องประชาชนจะต้องตระหนัก และชัดเจนในเรื่องข้อเท็จจริงเหล่านี้ แล้วก็ต้องตัดสินใจทำหน้าที่ในเวลานี้ซึ่งไม่มีเวลาอีกแล้ว
แนวร่วมคนไทยรักชาติรักแผ่นดินสืบทอดภารกิจมาจากเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติแต่วิธีการต่อสู้มีประเด็นที่อาจารย์หม่อมย้ำแล้วเราไม่เคยลืมที่จะไม่ใช้แนวทางนี้ก็คือตั้งแต่เครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติแล้วเราเอาความจริงเข้าสู้ เรา